ฝากคุณด้วยอ่าตัวลงตัวเลขแบบผีไม่หลอกนะจ๊ะเออเอามาฝากด้วยค่ะสองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ
เออ เอ้ย
แทบบาทย่าโมเออเนี่ยคุณผู้ชมคะ
เออเสียงเพราะนะผีตัวเนี้ย
ไปขอพรแม่ย่ามาเต็มที่เลยค่ะไปกับคุณอาถั่วแระค่ะ
อ่า
ตั้งใจเดินทางไปถวายของมงคลที่ย่าโมชอบพร้อมกับกราบขอพรท่านที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะอาถั่วแระเนี่ยบอกเลยว่าตั้งใจมาขอพรให้ย่าช่วยประทานพรหน่อยเรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องงานที่อากำลังจะลงมือทำให้ประสบความสำเร็จมีชัยชนะไปในทุกๆเรื่องค่ะพอขอพรเสร็จนะอาก็ขอโชคย่าโมต่อเลยจุดธูปตัวเลขคุณผู้ชมดูดีๆนะนี่เลขที่ได้ก็คือ
ค่ะ คือ
หนึ่งห้าสอง
อ่า
หนึ่งห้าสองนี่เป็นไง
อ่ะเก็บไว้ก่อนทดไว้ในใจ
โพสไว้ในใจถูกต้องค่ะอ่ะ
อ่ะ
จากอาถั่วแระเราไปกันต่อใช่ไหมพี่พลอย
ไปกันต่อที่น้องก๊อตจิรพัฒน์คุณผู้ชมขาล่าสุดนี่น้องเดินทางไปที่วัดบุรพาโคกเครือจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ นี่ไง
ไปในครั้งนี้ก็เพื่อจะถ่ายทำมิวสิกวิดีโอซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่าดวงเศรษฐีฮันแน่ซึ่งถือว่าเป็นเพลงมหามงคลลำดับที่สองต่อจากคาถาพลิกชีวิตหลวงปู่ศิลา
ค่ะ เออ รวยทั้งอัลบั้มเลยนะอ๋อ
ถูกต้องมงคลทั้งนั้นเลยซึ่งน้องก๊อตนะคะเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่าหลวงปู่ศิลาเนี่ยนะท่านบอกว่าใครอยากรวยให้มากราบไหว้หลวงปู่เวิน
ค่ะ เออ
ก็เลยตั้งใจทำเพลงดวงเศรษฐีถวายให้กับวัด
ค่ะ
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้อง
ซึ่งหลังจากที่ถ่ายทำ เอ็ม วี เสร็จปุ๊บก็เลยถือโอกาสมาขอพรขอตัวเลขมงคลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดซึ่งก็คือองค์ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาด้วยการล้วงลูกปิงปองต่อหน้าองค์ปู่ซึ่งเลขที่ได้ก็คือ
นี่ไง ค่ะ คือ
เจ็ดสี่หก
อุ๊ยพลอย
เจ็ดสี่มาอีกแล้ว
เลขในใจฉันเลยโอ้
อ่าแล้วจะบอกว่าเจ็ดสี่เนี่ยนะเป็นเป็นเลขที่อาเป็ดได้มาเหมือนกันคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ใดๆพรุ่งนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนรวยรวยรวยไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะไปส่องไปซูมตัวเลขมงคลกันต่อเลยกับพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบที่ได้เดินทางไปถ่ายรายการที่วัดมัชชิมาวาสหรือคนในพื้นที่เขาเรียกกันว่าวัดโนนหมากแข้งจังหวัดอุดรธานีที่นี่เนี่ยนะคุณผู้ชมขาทุกคนเขาเดินทางมาก็จะต้องไปไหว้บอกกล่าวและขอพรจากหลวงพ่อนาคทวีศักดิ์
ค่ะ ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะพี่ท็อฟฟี่ก็ได้ไปไหว้ขอพรท่านเช่นกันและแน่นอนว่ารายการที่พี่ท็อฟฟี่เขาไปถ่ายทำเนี้ยนอกจากจะเอาบุญมาฝากกันแล้วก็ไม่พลาดเอาเลขมงคลมาฝากกันด้วย
อืม ค่ะ
รอบนี้นะคะพี่ท็อฟฟี่ได้เขย่าเซียมซีขอโชคขอลาภจากหลวงพ่อมาซึ่งเลขที่ได้ก็คือ
คือ
สองห้าตรงกับเลขเชอรี่เมื่อสักครู่เลยเห็นไหมเอ้ยมีมูล
อุ๊ย เอาอีกแล้วโอ้ ตรงกับอาถั่วแระเมื่อกี้เลยอ่ะเออนะคะอ่ะจดไว้ก่อนคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใกล้โค้งมาเรื่อยๆใกล้โค้งมาเรื่อยๆนะจ๊ะเออถูกต้องค่ะ
อ่า ใช่พรุ่งนี้แล้วนะจ๊ะ